วันหยุดนี้ฝนไม่หยุดตกนะคะ เช็คสภาพอากาศกันเลยดีกว่ากับคุณพง-ศศิพงศ์ค่ะ
ได้เวลารู้ฟ้าทันฝนสวัสดีวันอาทิตย์ครับพ่อพ่อแม่แม่โอ้โหวันนี้ฝนจะมาทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับแต่ก่อนฝนจะตก อากาศจะร้อนอบอ้าวมากๆเลยนะครับพูดถึงอากาศร้อนก็มีเรื่องราวดีๆอยู่นะครับนี่เลยฮะโอ้โหพาไปดูมิติใหม่ของการติดกล้องหน้ารถใช้พลังงานแสงอาทิตย์เรียกได้ว่าทั้งอึ้งและทั้งทึ่งกันเลยทีเดียวครับ
มึงดูรถเพื่อนกูมิติใหม่ของการติดกล้องหน้ารถแม่งล่อกล้องวงจรปิดติดบ้านมาตั้งหน้ารถเลย
โอ้โหจึ้งกันไหมล่ะครับพ่อพ่อแม่แม่กับกล้องหน้ารถที่เรียกว่าใช้กล้องวงจรปิดในบ้านเนี่ยมาติดตั้งเป็นกล้องหน้ารถของตัวเองไปเลยไม่เฉพาะติดหน้ารถเท่านั้นนะครับดูนี่สิฮะโอ้โห ติดรอบคันเลยจ้าโดยเฉพาะบนหลังคารถรอบด้านรอบทิศกันเลยทีเดียวเอาไว้ส่องลมฟ้าลมฝนหรือเปล่าแม่งานนี้ไม่ว่าจะซอกไหนมุมไหนเชื่อแน่ว่าบันทึกได้ทุกจุดไม่มีพลาดอย่างแน่นอนเลยนะครับเอาเป็นว่ากล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ริมถนนตัวไหนเสีย รวมถึงกล้องดัมมี่ด้วยนะเรียกรถคันนี้ไปเลย ไอเดียเก๋ๆของคนไทยแบบนี้ปรบมือสิครับพ่อพ่อแม่แม่รออะไร สุดปังจริงๆเลยนะครับเอาวันนี้นะครับฝนฟ้าจะมาทั่วไทยอย่างที่บอกนะครับเป็นเพราะว่าลมมรสุมจะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นแล้วก็ร่องมรสุมพาดผ่านใกล้ๆกับบ้านเราทางตอนบนของประเทศนะครับเป็นสาเหตุทำให้เกิดฝนตกได้เยอะนะครับดังนั้นไฮไลท์อากาศในวันนี้ช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไปในพื้นที่ทางภาคใต้โอ้โหฝนตกกระจายได้ทั่วทั้งภาคเลยนะครับโดยเฉพาะแถวชุมพรระนองภูเก็ตที่สุราษฎร์อำเภอพนมพังงาที่ทับปุดกระบี่ที่ปลายพญาตังที่สิเกาอำเภอเมืองกันตังแล้วก็วังวิเศษนะครับแต่พอบ่าย3 โมงปุ๊บฝนจะขยับมาที่สงขลาอำเภอหาดใหญ่บางกล่ำอำเภอเมืองนาหม่อมนะครับไปที่สตูลในพื้นที่อำเภอเมืองควนโดนและพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เตรียมความพร้อมรับมือกันให้ดีด้วยนะครับฝนยังลามขึ้นมาในพื้นที่ซีกตะวันตกของประเทศแถวเพชรบุรีราชบุรีกาญจนบุรีและในพื้นที่จังหวัดตากไม่ได้หยุดแค่นั้นขึ้นเหนือต่อตกกระจายได้ทั่วทั้งภาคอีกเหมือนกันโดยเฉพาะที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแพร่พะเยาอุตรดิตถ์และต้องจับตาเป็นพิเศษเลยครับพ่อพ่อแม่แม่ในพื้นที่จังหวัดน่านอำเภอเมืองบ้านหลวงภูเพียงนะครับรับมือกันให้ดีด้วยนะฮะรวมถึงในพื้นที่ทางภาคกลางช่วงบ่ายๆฝ นตกทั่วอีกเหมือนกันโดยเฉพาะแถวแถวสุพรรณอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทอุทัยธานีนครสวรรค์กำแพงเพชรรวมถึงที่พิจิตรบ้านพงมีโอกาสเกิดฝนตกได้ด้วยนะครับพอ 5-6 โมงเย็นปั๊บฝนจะขยับมาที่สระบุรีลพบุรีเพชรบูรณ์รวมถึงที่พิษณุโลกด้วยนะครับพ่อพ่อแม่แม่อยู่ทางอีสานโอ้โหบ่ายวันอาทิตย์แบบนี้ไม่ร้อนไม่อ้าวเลยนะครับฝนชะลงมาอย่างแน่นอนโดยเฉพาะที่ชัยภูมิโคราชที่อำเภอศรีดาประทายเมืองยางนะครับอยู่ขอนแก่นที่อำเภอพลหนองสองห้องรวมถึงที่จังหวัดกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยองค์ร้อยเอ็ดจังหวัดสุรินทร์ในพื้นที่อำเภอเมืองลำดวนสังขละบัวผงบัวเขตโอ้โหตกได้หมดเลยนะครับอยู่ศรีสะเกษที่ขุขันธ์ภูสิงห์ขุนหารกันทรรักษ์โอกาสมีฝนตกได้ด้วยเหมือนกันและที่อุบลราชธานีแต่ทีนี้พอค่ำๆเนาะโอ้โห ฝนจะเคลื่อนขึ้นไปตกในพื้นที่อีสานเหนือได้ด้วยเหมือนกันนะครับอ้าวอยู่กรุงเทพปริมณฑลเป็นยังไงกันบ้างโอ้เย็นวันนี้สัก 4-5 โมงเย็นตกได้เหมือนกันนะครับรวมถึงในพื้นที่นครปฐมนนทบุรีปทุมธานีและพื้นที่รอยต่อกับกรุงเทพเทือกนั้นรับมือกับฝนฟ้าให้ดีกันด้วยนะครับนี่พ่อพ่อแม่แม่สัปดาห์ที่ผ่านมานะโอ้โห อากาศมันอบอ้าวมากจริงๆเลยนะครับทำให้มีความเสี่ยงเกิดลมแรงตามมาในช่วงนี้รวมถึงสถานการณ์เรื่องของน้ำท่วมหลายจังหวัดเนาะทั้งที่แม่ฮ่องสอนน่านพิษณุโลกสุรินทร์ศรีสะเกษยโสธรโคราชรวมๆแล้วเนี่ย13 อำเภอ 21 ตำบลกับอีก 31 หมู่บ้านบ้านเรือนประชาชนเนี่ยเสียหายไปแล้ว 48 หลังนะครับไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตายเราจะต้องเตรียมความพร้อมรับมือกับพายุลูกใหม่เตรียมตัวหนึ่งตั้งรับกันเอาไว้ดีๆด้วยนะครับพายุจะเข้าอีกแล้วแม่เอาทิ้งท้ายรู้ฟ้าทันฝนวันนี้นะครับมีแฟนๆรู้ฟ้าส่งคำคมมาฝากกันด้วยนะครับจากคุณเบลธนกิจนะครับนี่เขาบอกไว้แบบนี้ว่าพยายามเป็นคนดีแล้วแต่สุดท้ายอุ๊ยกลายเป็นคนโสดเฉยเลยแม่ใครเก่งรู้ฟ้าทันฝนตะวันโดงกับพงทุกวันที่นี่สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่พงษ์นะครับ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม